ชอบแต่งคอสเพลย์อะค่ะ ก็จะมีพวกแบบเก็บไว้บ้าง ก็จะมีพวก prop อะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็จะเก็บเอาไว้ ส่วนใหญ่ชอบอะไรที่มันแบบฟูๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อะไรที่มันแบบพาสเทลพาสเทลฟูๆ ก็มีบ้างที่เราแบบคอสเพลย์แบบชุดในตัวละคร AKB อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะแบบ สั่งตัดชุดมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเก็บ detail อะไรแบบนี้ แล้วก็ไปคอสเพลย์กับพวกเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วสิก็แบบ ก็อย่างที่บอกชอบดูอนิเมะอะไรแบบนี้ใช่ไหมล่ะคะ เราก็ชอบดูแล้วเราก็รู้สึกชอบชุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบผู้หญิงอ่ะมันเป็นกระโปรงบานๆอะไรอย่างเงี้ยก็แบบอยากแต่งตัวแบบเขาจังเลยนะอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็พอได้เริ่มเล่น Facebook อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เริ่มไปรู้จักพวกกลุ่มแบบรับตัดชุดอะไรแบบนี้นะคอสเพลย์อะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบเพิ่งมารู้ว่าแบบอ๋อมันคือคอสเพลย์คอสเพลย์คือเหมือนการแต่งตัวเลียนแบบตัวละครการ์ตูนที่เราชอบ จริงๆแล้วเป็นชุดของโคโตริมินามิจากเรื่อง Idol School Idol Love Live ชุดเพลงยูเมโนโทบิระค่ะ เขาจะเป็นคนแบบเสียงเล็กๆอะค่ะเงี้ยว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 มุ้งมิ้งอะไรอย่างนี้ จริงๆเราชอบชุดนี้มาก เป็นชุดที่อยากคอสมาก แล้วยิ่งแบบได้ใส่ชุดแบบอย่างเงี้ยรู้สึกดีมากเลยค่ะแบบเราก็มีอารมณ์ที่แบบกลัวเหมือนกันว่าแบบคนอื่นเขาจะรับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วก็ไม่ค่อยกล้าบอกใครว่าชอบแต่งคอสเพลย์ด้วย เพราะว่าแบบ มันก็กลัวว่าแบบคนไทยเราจะแบบมองว่าแบบไม่ดีอะไรอย่างนี้หรือเปล่า แต่ถ้าเกิดมีคนถามว่าชอบอะไรก็กล้าตอบนะคะว่าชอบแต่งคอสเพลย์จริงๆ